มาถึงก็เล่นเลยไม่ต้องพูดมาก นี่คือตัวละครใหม่ล่าสุด ก่อนที่กระสือจะเข้ามา ตัวละครหุ่นยนต์ วาร์ปเข้าประตูได้นะครับ ตัวนี้ผมชอบ มันแบบว่าเดินทางไวดี มีหรือเปล่านั่นไง มาถึงก็เจอคนเลย ทำเป็นเนียน สอยไปก่อนหนึ่งที ใส่ perk ติดวิ่งไวมาด้วย เรียบร้อย นึกว่าจะโยกหลบ มันเหมือนจะมีอีกคนนึงนะตรงเนี้ย โอ้วิ่งไปแล้ว เข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว perk ที่ผมใช้ก็จะมี ถ้าเอ้ย ลอย เนียน นี่ไงไอ้หมวย โดนไปก่อนหนึ่งที ผมว่าอุ้มเลยดีกว่า perk ที่ผมใช้จะมีแขวนเสาขาวเครื่องระเบิด ตีธรรมดาเครื่องระเบิด ตีคนแล้วก็วิ่งไวกับจับเครื่องปั่นไฟจะติดหมดกำลังนะครับ เอาไว้แก้ทางพวกใช้ perk sprint น่ะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันใช้กันทุกคนเลยแบบรู้สึกน่าเบื่อไปหน่อย เมื่อกี้ผมเห็นผู้ชายตรงนี้นะ เนียนนะดิแต่ผมว่าจะเนียนไปช่วย เสียบเลยไง เห็น แล้วผมเดินเร็วด้วย แทงเสร็จอะ คมคม หลังหินก็ไม่ช่วย เสาขาวมีคนจองไว้อยู่อะดิ <laughs> ต้องเอามาแขวนเสาสีส้มก่อน แต่ว่าตรงนี้ก็ดีนะครับ ช่วยช่วยกันยาก เพราะมันอยู่ขอบแมปแต่ว่าถ้าช่วยกันแล้วเราก็วาร์ปกลับมาเฝ้าได้ กลับมาซ้ำอะ แต่ไม่ค่อยอยากซ้ำเท่าไหร่ ดูซิว่ามาฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่มีคน ไม่ได้มาฝั่งนี้หรอ กระทืบก่อนละกัน add-on จะเป็นอันนี้นะครับ เฮ้ย เหมือนทำไม ไม่กี้เห็นอีกาบิน add-on จะเป็นถ้าวิ่งเข้าระยะ ของขวานจะวิ่งไวขึ้น ที่สำคัญที่ผมใช้นะ ผมชอบปาขวานลงพื้น โอ้โห อันนี้มุมไม่ได้เลย เอาเจงนี้ก่อนดีกว่า สัมพัง ไอลีออนยั่วเหรอ งั้นปล่อยเจ๊ก่อนก็ได้ ยั่วจัด โอ้โห เนี่ย ผมจะวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งไว แล้วมันก็จะตีไกล มันก็เอาเรื่องว่ะลีออนน่ะ รักเพื่อนนะ ตรงนี้มีจุดกระโดดด้วย โอ้ ไม่ โอ้โห ปลาเบี้ยวไปนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มองหลังตึงว่ะ หลังหน้าปากซอย สวยครับ ถึงจะมีขวานแต่ผมก็เน้นตีธรรมดานะ ถ้ามันตีได้อะ เครื่องปั่นไฟจะได้ระเบิด เฮ้ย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  อะไร นึกว่าจะวิ่งมาถอนเสาจะวิ่งมาจูก็ดี คมคมไม่โดน แล้วมันโล่งแบบนี้วิ่งมาให้ตัวเองโดนตีฟรีก่อนเนาะ อันนี้คืออ่อนให้ก่อนหนึ่งทีว่างั้นต่อให้เกิน นั่น ผมจะตีธรรมดานะเพราะว่าเครื่องจะได้ระเบิดนะครับถ้าเครื่องมันอยู่ใกล้ๆไม่ใช้หรอกขวานไม่ระเบิดวะแสดงว่าเครื่องเครื่องฝั่งนี้มันดับไปแล้ว รอยเท้าใคร ลีออนเฮ้ยไม่มีเสียงร้อง อย่างนี้ใช้ perk อันนั้น perk มือถือ ขอก่อนทีนึงเลยแล้วกันเสียเวลานะครับมี perk มือถือแล้ววิ่งไม่ผีตีอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องแบบ ไปรักษาแผลลึกไปฮิวอีกเสียเวลาเกินแต่ว่าคนเอาคน มันแบบเป็นติดเป็นนิสัยเว้ยเหมือนมีแทงหลังก็จะวิ่งมายั่วๆผีอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องได้ใช้ perk เอาออร่าถึงปะไม่ถึงด้วย ตรงนี้เหมือนมีคนปั่น โอ้ยใครวะใครมันใช้ perk นี้วะ ปาปักเข้าไปก่อนนะครับ เราจะได้เดินไวนะตอนออกจาก ออกจากประตูไปอ่ะ เห็นเขาบอกว่าถ้าตัวนี้ไม่มีขวานอยู่อยู่ติดตัวจะเดินเร็วเนี่ย ผมก็ปาขวานทิ้งไปก่อนเลยแล้วก็เดินไล่เอา เอ้ยสวย ลีออนไปไหนละ ง้างตี โอ้โห กดพลาดไปนิด โอ้ย เดี๋ยวเธอ อ้าวอย่างนี้โล่ง นะ เชิงเยอะ ชิวๆครับ ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องซ้ำเพราะว่า เราเอาอยู่นะรอบนี้เดี๋ยวนะ เริ่มละเริ่มปั่นเยอะละ เดี๋ยวว้าไป ดูข้างบนก่อนดีกว่าผมไม่รู้ว่าเขาปั่นตรงไหนแล้วบ้าง เอ้ยไอ้หมวย ติดช่วยจัด ฝั่งนี้มีคนเต็มเลย ผมไม่มีเสียงหัวใจอะดิ ว่าไงครับเบบี สเต็ปง้างตี เฮ้ย ไอ้หมวยแม่งเหมือนมันวิ่งเตลิดไปแล้ววิ่งกลับมาทีหลังอ่ะ hitbox ก็เลยไม่โดน จะไปไหนครับ อืมอืมลีออน เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เจ๊ก เสียบเลยแล้วกันนะ เครื่องปั่นไฟตรงนั้นก็มีคนปั่นอยู่ เอาหลายๆคนพร้อมๆกัน ไล่คนนี้ต่อ มีโชน โดนขวานดิ เราไปตรงนั้นมันเป็นขอบแมปแล้วนะครับดีๆนะ โอ้โหตรงนี้มีไม้ เฮ้ยอะไรอะทำไมวิ่งออกมาฝั่งนี้ ซัดเลยอุ้ยไม่ถึงเครื่องปั่นไฟตรงนั้นวะ ไม่งั้นเครื่องจะระเบิดอยู่ เหลือเสาขาวสองอันยังไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้ไปแล้ว อย่าเพิ่งปั่น พวกนี้นี่ ขวานคูดาวอ่ะ โอ้ยป่าไม่ทัน เก็บขวานกลับมาไม่ทันนะดิ ช่วยหรือเปล่า ใครวะไอ้เจ๊ก แค่นี้ก็ไม่ช่วย อ้าวกูติดอะไรเนี่ยมันเดินผ่านไม่ได้ ลอยปั่นจนได้นะพรุ่งนี้ต้องเอาจริงแล้วอ่ะ สวย ไม่มาช่วยใช่ไหม ไม่ได้เฝ้าครับเรียกว่ารัดกุม ใจดีมาเยอะแล้ว ไม่ยอมช่วยเองมีโอกาสช่วยได้วิ่งไปวิ่งมาวิ่งผ่านอยู่นั่นแหละ คมคมผมเห็นลีออนด้วย มาดิ คนไหนจะมีจิตใจที่แบบ กล้าหาญเข้ามาช่วยเพื่อนหรือเปล่า ตายนะเนี่ย ตายนะ มาไหม ก็แค่นั้นแหละ เสียเวลาวิ่งวนไปวนมามึงไปปั่นไฟดีกว่า ถ้าเป็นผมเป็นมิโชนผมแบบไม่ยอมนะเพื่อนกลัวเกิน อันนี้ปลาข้ามหินได้ไหม สวย อุ๊ยโหลีออน มีตายยากไง ก็ว่าทำไมไม่พับ มีตายยากสำรอง ตรงนี้มีรอยเท้าหลายคนเลยดิ มีหลายคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อชั่วคราว ไปไหนแล้ววะ เอ้ามันไปนานแล้ว <laughs> เอาไม่ถึงอีก เอาใหม่ก็ได้ เอาวิ่งไวอ่ะ เข้าบ้านเล็กเหรอ ไม่ให้เข้านะครับ ไม่ให้เข้านะครับ รอบนี้ผมมีขวานนะเด เอาไง เสียบ ผมไม่ปาหรอกขวานนะ เสาขาวเบิ่มเบิ่ม ใช้หรือยังวะ เสาขาวเบิ่มเบิ่มยังไม่ได้ใช้ ไปไหนดีเอ่ย เราได้ขวานคืนกลับมาละ มันอยู่ไหนนะ อันนี้รู้เชิงว่ะ แต่มีคนวิ่งไปช่วย เล็งรอ ไม่โดน ไอ้หมวยรอพับไม้ ปายัดไม้ก็ได้แล้วเราจะทื่อไม้ไวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไอ้หมวยกูมีโมลีนะ ปาอัดไม้ ทืบ ทืบไวมาก ไอ้หมวยมันห้าวอ่ะมันอยากจะบังแทนเพื่อนหรอมันมีแบบ ตรงนี้เจ๊กเหรอมันมีแทงหลังไง มีแทงหลังแล้วแอคนะ โดน รักเพื่อนเหรอจ๊ะไม่ต้องแทงหลังอะ
Ordered the special.
อยู่ไหนกันเอ่ยข้างหน้าผมดีกว่า ไม่เจอเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่น จะเอ๋ เจอไอ้เจคซะงั้นเจอลีออนด้วยไงปล่อยวางอย่างเงี้ย ปล่อยวางเลย ปลาข้ามได้ปะวะ เฮ้ย ตกฝั่งตัวเองซะงั้น ไปไหนครับน้องลีออน ไม่มีลูกเองใช่ไหมโมลีเลย เบิ่มเบิ่ม โมลีให้ครบทุกคน มีคนอยู่แถวร้านลาบหรือเปล่านั่นไงนั่งเป็นตัวเลยผมว้าเข้าประตูผิดไปตอนแรก น่าจะเข้าประตูนี้ ผมมา save base มานะผมไม่อยากฆ่าเหยื่อ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่แนนซี่ เฮ้ยโหยเชิงหนา โดน เร่งความเร็วก่อน จะไปบ้านใหญ่วะมันจะไปจุกเด็กเออดีไม่ให้เข้านะ เอาขวานคืนมาเลย ผมถ้าเป็นไปได้อยากตีเอา save base มากกว่า เครื่องจะได้ระเบิดด้วย น่าจะได้ตีละ เฮ้ยไม่มีคนปั่นแถวนี้ รีบแขวนเสาขาวก่อน มีคนปั่นหรือเปล่า แนนซี่ โหเจอเหยื่อว่ะแม่งเอ้ย ไม่โดนอีก แทง ทื่อไม้เร็ว แนนซี่ ทำไมต้องเจอเหยื่อด้วย ไม่สนนะเอาหมดตอนนี้ ครัว แทงหมด เพิ่ม save base มาหน่อย ไอแว่น ไอแว่นมัน บังเหรอ มันรักเหรอรักเพื่อน กลางหลังไปดิ มีรอยเท้าครับ นั่งปั่นไฟต่อ จิตใจทำด้วยอะไร อุ้ยโหเอว <laughs> อะไรของมึง จะหลอกว่าใช้ขวดเหรอ ดีนะที่มันกระโดดอะครับผมจะได้ไม่เสียไอ้ save base นะ โอ้ยดินฮุก ทำไมเหยื่อต้องแบบว่ามีคนอยู่ข้างบน ต้องแบบว่ายั่วๆเราด้วยอะเราไม่อยากไล่อะ เต็มหน้าเลยกู เราไม่ใครแคร์ ตรงนี้ก็มีคนเหมือนกันน่ะ ปลาทะลุลุ คอเดตดีๆต่างคนต่างมั่วนะเราอะ พอก่อนดีกว่าวะผมว่า ตรงคอเด็ดมันตามนานอะ ไปดีกว่า ตรงนู้นคือตรงไหนก็จำไม่ได้บนเนินเหรอ ไม่มี <laughs> ผมจะลงตรงบ้านใหญ่สักหน่อย ไอ้ตีฟ คมคมเฮ้ย โคนแม่น หลอกไฟก่อน ตายังไม่มีหน้าเลยดีไปวันๆเหลือสามเครื่องแล้วอะ เสาขาวไปเลย ผมแขวนใครไปแล้วบ้างก็ไม่รู้นะ แขวนมั่วไปหมดแต่ผมจะโซนให้อยู่แถวๆนี้แล้วกันแถวบ้านใหญ่ อย่ามาเนียนครับน้อง บาลานซ์เหรอทำไมกล้าโดด โดดข้ามช้า เจเบสสี่แล้วเว้ย เพิ่ม speed ตัวเองก่อน ตรงนี้มีคนปั่นผมไม่ให้นะผมโซนนะแถวเนี้ย ไปปั่นที่อื่นครับ อย่านะครับ อุ๊ยโห ผมนึกว่าพวกสปิน นั่นไง พวกสปินมันก็แบบว่าวิ่งเลย อืมเอลพิวเนนซี่เนี่ยอยู่ไหนแล้วเอ่ย ฮิวเหรอวะกล้าฮิวบนนั้นเหรอ เครื่องปั่นไฟระเบิด ข้อเด็ด ระเบิดอ่ะนะ ผมจะจำมาไว้นะ มันจะมีแบบว่า คนคนหนึ่งที่คอยจะแบบปาระเบิดใส่เราอยู่ ใครเอ่ยใครเอ่ยตรงนี้ เอ้าไปไหนแล้ววะ กูตาฝาดไปเนี่ย ไปไหนครับน้องเฟสท้ายแล้วนะ ฝากขวานไว้ก่อนหนึ่งที กดตายากไม่ได้เลยสิสปินแต่ก็ดีจะได้กดขวดไม่ได้ อย่าหวังว่าจะได้แทงหลังผมเอาโมลิมาทุกรอบ เดี๋ยวนี้ผมเอาโมลิไปแบบแก้คนใช้แทงหลังแล้วนะ สามเครื่องนี้อยู่ใกล้กันมากอะ ทืบเร็ว ตอนนี้ safe base ผมไม่ได้ใช้แล้วเหยื่อตายแล้วไม่สน อุ้ยรีบปาไปหน่อย ได้อยู่ วิ่งไว โอ้โหโดนเครื่องไม่โดนคน ทืบไว ปาปักไว้ตามตามพื้นแล้วก็วิ่งไปเหยียบเครื่องเหยียบไม้ได้อยู่นะครับ ไอ้แว่น ง้างไปเลยดีไหมล่ะ ได้ไหม นี่ทืบเร็วเฮ้ยโอ้โหแอ็ก มันยืนมอง อย่าเวอร์นะแว่นนี่แน่ เข้าร้านลาบไม่คิดว่าจะจูกได้หรอกูตาม ยืนแอ็กใส่ผมซะแล้ว ขวานยังเอาคืนไม่ได้ครับรอก่อนสตีฟก็อยู่ อุ้ยเฉียวเฉียวนะแว่นนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้วางระเบิด เฉียวนะ ไปไหนแล้วนะ โอ้โห ระวังให้ดีนะครับไอ้นี่คอยปาระเบิด ขวานมันก็คมจัดย้อยๆ ติดต้นไม้ ฮิวดิ ฮิวดิถ้ามันจำเป็น ง้างตี เอ้ยเชิงตึงว่ะนักวนนะเนี่ย สตีฟ <laughs> ตายยากไปก่อน <laughs> ตายยากล่วงหน้า ง้าง สวย คอเด็ดใช่ไหมล่ะ พี่รู้นะว่าน้องอยู่แถวเนี้ย อืม อยากได้ช็อตไปลง TikTok เหรอฮือ ไม่ให้โยนหรอกระเบิดอะ เสาขาวอยู่โคตรไกลเลย เหลือใครเดาไว้เดาไว้มันฮิวเสร็จแล้วด้วย ไปเสาขาวได้ไหมอ่ะ ใช้ไปหรือยังก็ไม่รู้ ไม่ค่อยซ้ำไม่ค่อยอะไร ไม่ได้จำคนเลยเนี่ย ได้ไหมเสาขาวครั้งสุดท้าย ไม่ได้วะ น่าจะเป็นไอแว่นป่าวะ ไอแว่นจุกตึง ผมว่า ไอแว่นมันเนียนอยู่ มารอช่วย อันนี้ข้อเด็ด ไหน ไหน นั่นไง ก็ช่วยดิ รอปลาขวานคมคม อืมทะลุรูอะดิ บังไม่ได้ เจ็บหมด สถานการณ์ตอนนี้คือเล่นให้แพ้ ยังยากกว่าเล่นให้ชนะเลยอ่ะ อุ้ย ไม่เข้าบ้าน ไอ้ตีฟ โดดไหม ไม่โดดหรอ โดดไหม โดดแล้ว <laughs> ผมเห็นรอยเท้าตรงนั้นแม่งเอ้ย เฮ้ย วิ่งเข้าตรงนี้จริงเหรอ ใครปั่น โห ไม่เฉียวเลย คนละทางเลยวะ ขอกระทืบเร็วก่อน กลับมารับบัฟวิ่งไวต่อ เหลือสองเครื่อง ไม่เป็นไรครับ เราโซนเครื่องไว้อยู่นะ ชิวๆ โห สเต็ปง้างตี นั่นแหละ นั่นแหละ อย่ามายืนแถวหน้าไม้นะเว้ย ผมซัดหมดนะ ไม่สนหรอก จะโดนไม้สตันหรือเปล่าอ่ะ เขาฮิวกันก่อนใช่ไหม โอเค ผมเจแว่นละ ผมเจแว่นละ ไอ้แว่นติดแอคเหรอ โดนแน่ เอาขวานคืนมา ระบงระเบิด เชี่ยไม่โดน ใครจะปั่นครับ ใครจะปั่นผมเห็นนะ ข้อเด็ด เสียดายที่แบบว่าหน้าต่างมันปิดนะฝั่งนี้ วนต้นไม้ วนลมไปก่อน ผมปาทะลุช่อง <laughs> เชี่ยติด ไม่ให้ปาหรอก ตรงนี้มีไม้ว่ะ พับไปแล้ว จุกเด็กปิดเหรอวะ รอบนี้จุกเด็กปิดวะ ต้องอย่างนี้ดิวะ Dead by Daylight ว้าวอีก โอ้โหเสียเวลาเกินทืบเร็ว โดนน้ำเหนียวเหนียวเข้าไปที่หน้า ผมไม่ให้ปั่นหรอกนะ ผมก็คุมโซนของผมอยู่ ย้อยคมคม โอ้ย เฉียดตูด เก็บบอลล่าวิ่งไวก่อน ไม่รอดละจะไปไหนได้ครับน้องตรงนี้ ระเบิดในมือน่ะ อันตรายเอ้ยแขวนได้ เสาขาวคนสุดท้าย จะเป็นคอเด่นหรือเป็นในแว่นวะ แต่มันไม่มีผลแล้วมั้งครับน่าจะปั่นไม่เสร็จละ เสาขาวครั้งสุดท้าย เครื่องปั่นไฟโซนอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเห็นปะฝั่งบ้านใหญ่เรา สามเครื่องใกล้กัน มีเครื่องบ้านใหญ่เป็นตัวเชื่อม ไม่มีคนปั่นเลย ไม่เจอท่อแต่เจอคนนะดิ เฮ้ยโดด อุ้ยโห ไม่โดนได้ไง จะไปไหนครับน้อง รู้จักแก๊งขวานซิ่งหรือเปล่า กลางหลัง ระเบิดอีกแล้วเข้าร้านลาบร้านลาบนี่คนเข้าเยอะจังวะ ตายยากคมคม เรียบร้อยผมยังหาท่อไม่เจอเลยเนี่ยมันอยู่ไหนไม่รู้โมลีซะเลย